เรนะพุทธังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะธัมมังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะสังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เตสาหังปันเต สุจิระปรินิพพุตังติ ตังภะคะวันตังสารนังกัจฉามะ ธัมมัญจา สังกัญจา พุทธมามกาติโด สังโฆตาเรโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่า จะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยไม่เชื่อถือบุคคลอื่นกล่าวไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา มันสร้างบุญกุศล ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญสา ธุ